สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็ วันนี้พามาดูหน้างานครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำกัน2 วันนะครับ ก็ บิน100เที่ยวพอดีนะครับ ระยะทาง วิ่งก็ไปกับ20ประมาณ22 กิโลนะครับ22 กิโลไปกลับประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่าน ผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ไว้วางใจ เรียกใช้ทีมงานนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม <coughs> ตอนนี้ ทีมงานก็ เริ่มจะครบทยอยเข้ามาเริ่มจะครบคันนะครับ เหลืออยู่ 4 1 2 3 4 5เสียเต้ยเสียเต้ยแล้วก็ เสียไทย แล้วก็ เจ้าโรบอคอปเสียเต้ย นะครับ115ตัวแรงครับ แลนบอเศร้าจะเขือ ขยันครับของไส้ละ ครับ สังกัดเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ เดี๋ยวเราจะเอา คลองไว้ตรงกลางเพื่อที่จะ ให้เขา เอาไว้ถมตรงนี้นะครับต้นไม้นะครับ เห็นเฮียแก ว่าอย่างนั้นนะครับอียังเนี่ยอียังเนี่ย อียังเนี่ย ผมสุดรถป่ะ ผมสุดรถป่ะ เด้อมีหอดพัวหน่อย แน่นอนนะวะ เดี๋ยวตายครับ จอห์นเดีย รุ่น50แรงม้า โอ้คือสกปรกถนนให้เจ้าแท้ โรงแรมนี่ <coughs> ทางเขาจอดโรงแรมเพิ่นนี่เนี่ย อะไรครับ เสียเล่ครับ CO ขวาขวา ลุบเบะ นานมาแล้ว มันเอาไหม เสียงดีขนาดเลยตอน เดี๋ยว โอ้ยเสียว เรียบร้อย ว้อนน่ะ เอากันออกได้อะ บ้า แรงเหรอวะ100 เที่ยวพอดีนะครับกับ ที่2 งานประมาณ2 งาน นะครับ สูง เมตรจักเส้นนี่ สูงประมาณ 70-80 เซนนะครับ ประมาณนี้ครับ เที่ยวละ450 บาทนะครับเจ็ดพร้อมเจ็ดนะครับ ระยะทาง 22 กิโลไปครับ 22 กิโลครับ โอเคครับก็คลิปนี้พามาชมหน้างานนะครับของทีมงานในมอเตอร์มหาสารคามนะครับเด็กไทยบ้านโมดิฟาย นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยาก ขุดสระ ขุดบ่อ คลอกหน้าถมทีนะครับ หรือว่าอยาก เซาเหมา เครื่องจักรนะครับทุกชนิดนะครับก็ติดต่อสอบถามกับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 083-454-4565 ครับหรือว่าท่านใดที่ สนใจรถบรรทุกนะครับ เก่านอก นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็ติดต่อ สอบถามกับผมได้นะครับผม นะครับราคาที่เป็นกระเดงราคา ถือว่าเป็นราคา ส่งให้เลยครับ <laughs> นะครับ กำไรนิดหน่อยก็ขายละครับนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์083ครับ 4544565 ครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม